สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องไสไม้ของ Monte' รุ่น เอ พี สามหนึ่งหกหก สามารถไสไม้หนาสูงสุดได้ถึงขนาด หก นิ้ว เครื่องไสไม้รุ่น เอ พี สามหนึ่งหกหก เป็นเครื่องไสไม้ที่สามารถไสไม้หน้ากว้างได้ถึงขนาด สิบหก นิ้ว ขนาด สี่ ใบมีด มอเตอร์ขนาด สาม แรงม้า ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้งานง่ายสะดวกเบาแรง ด้านบนมีลูกกลิ้งส่งไม้กลับ ขนาดเพลาใบมีด แปดสิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง สองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ต้องการใบมีดสำรองเกรด high speed ราคาเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อชุด ต้องการใบมีดแบบคาร์บาย ราคาเพียง หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อชุด ราคาเพียง สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งไว้ที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องไสไม้ของ Monte' รุ่น เอ พี สามหนึ่งหกหก ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ